สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER BABE นะครับ มาอัปเดตกันดีกว่ากับเรื่องราวของเบมอนล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยโปสเตอร์ใหม่ของ BABYMONSTER และ Really Like You ถูกปล่อยมาให้แฟนๆได้ดูกันแล้ว พร้อมกับในวันนี้4ทุ่มตรงของประเทศไทย หรือเที่ยงคืนเกาหลีใต้นะครับจะปล่อย MV อย่างเป็นทางการออกมาให้พวกเราได้ดูกันแล้วโปสเตอร์ใหม่ล่าสุด Day 1 เป็นยูนิฟอร์มนักเรียนของ BABYMONSTER ซึ่งมี RORA ยืน center แบบสวยๆ ปังๆ เลย ทุกคนคือ visual โดดเด่นกันมาก อยากจะเห็นแล้วว่าใน MV เนี่ยเด็กๆเบมอนเขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า ดังนั้นรอติดตามกันได้เลยนะครับ วันนี้4ทุ่มตรงห้ามพลาดเด็ดขาด นอกจากนั้นตอนนี้ทาง global ระดับแฟนคลับของ BABYMONSTER เขายังมาแจกความต้องการที่เราจะต้องช่วยกันทำให้ได้เพื่อให้ BABYMONSTER และ Really Like You นะครับ YouTube View เป้าหมายแรก 24 ชั่วโมงแรกเนี่ยต้องการที่ 5 ล้านวิวนะครับแล้วก็เป้าหมายที่ 2 อยู่ที่ 8 ล้านวิว First Week อยู่ที่ 10 ล้านวิว แต่ว่าเป้าหมายที่ 2 นั้นก็ต้องการอยู่ที่ 12 ล้านวิว ดังนั้นเรามาช่วยกันนะครับทำตามเป้าหมายให้ได้เอาให้มันทะลุทะลวงถล่มทลายกันไปเลย YouTube Trends นะครับ Top 5 Worldwide Trending 30 Countries แล้วก็ Top 1 Korea Trends นี่คือเป้าหมายสำหรับ YouTube นะครับที่แฟนๆเขาเนี่ยต้องการเป็น YouTube Goals ที่ Global เขาตั้งกันเอาไว้ ดังนั้นเพื่อแสดงความเป็นตัวตึง Engage ด้าน YouTube Monstiez ทุกคนต้องช่วยกันเอาให้ได้เอาให้เลิศนะครับ ใครว่างใครสะดวกตอนไหนจัดกันให้เต็มที่ตั้งแต่4ทุ่มวันนี้เป็นต้นไป